อ่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของความสำเร็จของผมกับคุณกรณ์นะในการขึ้นไป top ห้าสิบของภาคแรก อันนี้จะไม่ได้เป็นการขิงแต่อย่างใดเลยนะ แต่จะมาเป็นการพูดถึงว่าเออ วันหนึ่งอ่ะเราเคยขึ้นไปแล้ว เรารู้สึกอย่างไรยังไง แล้วก็เราขึ้นไปเนี่ยเราได้อะไรมาบ้าง และผมภูมิใจมากน้อยแค่ไหนนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาฟังนะครับผมเรื่องราวคนแก่สองคนนะครับผมสวัสดีครับคุณกรณ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนแก่นะครับโอเคนะวันนี้เรารับบทเป็นเออคนแก่ของของ Seven Knights นะครับอ่ะจริงๆเรื่องแบบนี้ผมไม่อยากจะพูดเท่าไหร่นะเหมือนเหมือนมันเป็นการแบบดูถูกคนที่แบบเออเล่นมานานหรือว่าแบบเพิ่งมาเล่นอย่างเงี้ยว่าเออคุณเคยขึ้นไปได้หรือว่าแบบคุณมาดูอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสบายใจ ซึ่งผมแนะนำว่าคุณต้องฟังหูไว้หูนะครับคลิปนี้ผมจะไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวเลยนะเข้ามาในรอบนี้เลยไม่แต่ทีเดียวเพราะมีคุณกรณ์อยู่ด้วย ผมจะต้องให้เกียรติแกด้วยนะเพราะแกก็เป็นแขกรับเชิญคนหนึ่งเหมือนกันอ่ะก็วันนี้ผมบอกนะครับว่าคุณกรณ์กับผมจะย้อนรอยตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนนี้เลยนะแต่ไม่นานนะครับผมคลิปนี้จะอยู่แค่ประมาณสิบสองนาทีเท่านั้นไม่มากไปกว่านั้นนะครับโอเคนะก็ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมเคยขึ้นไป top ห้าสิบได้ตอนที่ dev คังกุระมาบริหารภาคแรกนะครับตอนนั้นมันจะมีตัวละครมากมายมากที่ dev คังกุระมีการปรับ skill มาแต่ทุกท่านน่ารู้ดีผมว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดเหตุการณ์ที่คังกุระไม่ยอมฟังผู้เล่นเหมือนกันและก็มีการปรับ skill ตัวละครลงมหาศาลเลยแล้วก็มีการทำตัวละครตัวใหม่แล้วก็แจกของแบบคารากาซังเหมือน dev ตอนดสปผมก็ค่อยๆเล่นเกมมาเรื่อยๆครับผมจนกระทั่งมีอยู่วันนึงมีตัวละครเออเขาเรียกผมตัวละครพื้นแดงตัวหนึ่งมีชื่อว่าแจ็คซึ่งไอ้แจ็คเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมทำเลเวลห้าสิบได้ผมไต่ขึ้นไปถึง top ห้าสิบได้แบบโคตรจะเหลือเชื่อถามผมภูมิใจไหมผมภูมิใจจะจะหาผมเสียใจไหมผมเสียใจหนึ่งว่าเออทำไมผมถึงแบบไม่ขยันกว่านี้ถ้าผมขยันมากกว่านี้ผมคงไปได้ไกลกว่านี้ครับมันเสียดายโอกาสที่ผมนั้นทำได้แบบเออที่จะขึ้นไป top หนึ่งอ่ะอีกแค่นิดนึงครับผมแบบอีกแค่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย อ่ะผมจะพยายามอีกนิดนึงอ่ะผมจะขึ้นได้แล้วครับแต่ช่วงนั้นผมขี้เกียจไงว่าเออทำไมวะไรอันถึงไม่พยายามมากกว่านี้คือแบบผมเสียดายมากตอนนั้นถ้าผมมีเวลาจริงๆอ่ะน่าจะได้มากกว่านี้ครับแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองภูมิใจแล้วครับที่ได้เล่นเกม Seven Knights นะของภาคแรกและผมก็เคยไปแตะ top ห้าสิบมาแล้วมันเป็นการพิสูจน์อย่างอย่างหนึ่งว่าผมประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งในการเล่นเกม Seven Knights แล้วครับต่อให้ต่อให้ภาคทุกภาคที่ผมเล่นนะจะไม่ขึ้น top ห้าสิบก็ตามผมก็ happy แล้วครับประมาณนี้เลยสำหรับคนที่แบบมองว่าเออนี่เป็นการขิงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่เป็นการขิงเลยนะ คุณบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด ผมไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดที่สุด ผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่งเหมือนกันเป็นคนเหมือนกันและก็มีความคิดเหมือนกันครับผมมีแนวทางการจัดทีมที่ต่างกัน มีประสบการณ์ที่โชคโชนจากภาคแรกแต่ผมก็ไม่ได้ไปขิงหรือว่าอะไรไงผมแค่บอกว่าเออ ถ้าวันหนึ่งอ่ะเพื่อนๆไปถึงจุดๆๆได้เพื่อนๆจะเข้าใจว่าเออ การที่คุณนั้นไป top ห้าสิบได้เนี่ย คุณต้องพยายามมากแค่ไหน และถ้าคุณขิงคนอื่นว่ามึงไม่เคยขึ้น top ห้าสิบอะไรแบบแบบเนี้ยวันนั้นแหละเป็นวันที่พวกคุณจะไม่เข้าใจตัวเอง ผมเคยผ่านมาแล้วผมรู้ดี ผมไม่รู้ว่าคุณกรณ์จะเป็นยังไงเราฟังแกดีกว่านะครับไปลุยเลยเรื่องนี้
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ครับ โอ้ยร้อนเว้ย
เออเรื่องเรื่องราวของผมก็จะเป็นแบบ หัวกิวเล็กๆกิวหนึ่งนะครับที่อ่าไม่ได้ใช่กิวใหญ่เลยก็
อืม
บริหารไปเรื่อยๆจนขึ้นไป top ร้อยได้แล้วมีอยู่มาวันหนึ่งที่
อ่า
อ่าผมได้เห็นโอกาสนะมีคนมาชวนผมเข้ากิวกิวนั้นกิวนั้นมีชื่อว่า เอ็น แอล เอฟ นะผมก็เฮอหมอยเออไม่ใช่อะไรหรอก
ครับ
อ่าเฮอเฮอไปอยากจะไป อ่ากิว top top อะไรเงี้ยไอ้อยากอยากจะไปลอง top ร้อยดู
<laughs>
อยากอยากจะลองไปดูแล้วก็มีเพื่อนๆมาแนะนำว่ามัน ตีนู่นตีนี่ตีบอสตัวนี้ตี raid ตัวนี้อะไรเงี้ยแบบต้องต้องเล่นทีมแบบนี้นะอะไรแบบแบบจัดของ raid arena ก็ต้องทีมแบบนี้แบบค่อนข้างละเอียดเลย
อืม
ผมก็แบบไปได้ศึกษาแบบเชิงลึกแบบลึกมากๆอะจากที่ผมเล่นเล่นรู้สึกว่าลึกอยู่แล้วแม่งลึกเข้าไปอีกอะ
ใช่
เออมัน
นั่นแหละ
ก็ แล้วก็ผมก็เล่นแบบโอ้โหฟาร์มแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงในช่วงนั้นอะบ้าแบบบ้าคลั่งมากได้เพชรมาเป็นแสน
อ่า ใช
เออเป็น่ได้เพชรมาเป็นแสนแล้วก็ขึ้นอ่า arena ไป top ห้าสิบในช่วงนั้น นะแล้วก็
อืม
และอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นอ่ะเป็นเป็นสายฟรีด้วยนะตอนนั้นแล้วก็เป็นช่วงที่แบบ ระบบมันพังๆเออเออบ้องบ้องอะอะไรเงี้ยก็ใช้ประโยชน์จาก bug บ้างอะไรบ้างนะครับจาก ที่เพื่อนร่วม
เชีย
<laughs> เพื่อนร่วมกิวแนะนำมามันก็แบบไปแบบงงๆเออประมาณนั้นอ่ะ
คุณนี่มันจังไรจริง
อืมตอนตอนแรกมันก็ไม่ได้ที่ไม่ได้ขึ้น top ห้าสิบหรอกแต่มันก็อยู่ที่ top ห้าร้อยอะไรเงี้ย แล้วพอมาเรื่อยๆ
อ่า
ถึงขั้นแบบ อ่าช่วงนั้นที่มีระบบเจ็ดวีเจ็ดนะเออช่วงนั้นก็หาเหลี่ยมหาเชิงจนขึ้น
อืม ครับ
top ห้าสิบได้นะแล้วก็หลังจากนั้น่ก็
ใช
ไม่ได้ขึ้นไปยาวเลย
ว้า มันยากเกินไปคนมันรีแต้มแข่งกัน
นะฮะเออมันมันยากเกินนะแล้วก็มาแล้วก็มาสู่ช่วงยุคนึงก็คือช่วงยุคที่แบบเป็นยุคของคางูระที่อ่าเขาอัปเดตตัวตัวหนึ่งเข้ามา ตัวนั้นมีชื่อว่าเจอราร์ดครับ แล้วผมก็เห็นลู่ทางแล้วแบบเฮ้ย
<laughs>
มันมาแน่ว่ะ มันมีเดทว่ะ มันเป็นตัวเปิดว่ะ speed มันสูงว่ะ เอส บี เอ มีเดท เอาจัดซะหน่อยเล่นที่เล่นทีมเดทเลย แล้วก็ผลสุดท้ายก็คือแต้มแม่งล้นแบบ
นั่นแหละ
ขึ้นไปหมื่นกว่าแต้ม
รักไก่ขึ้นรักไก่ขึ้น
คือแบบ แล้วแล้วแล้วอยู่ดีๆพวกกะลีแข่งกันนะแบบแต้มแบบไปไม่หยุดเลยอะ
นั่นแหละ เป็นอะไรไม่รู้
พวกพวกก็ทักมาอะไรเงี้ยแบบโอ้โหมามามาแบบเอ้ยมึงหยุดเล่นทีมนี้ด้วยอะไรแบบอะไรอะหรือแบบพวกเชิญเข้ากิวเงี้ยเอ้ยมาสนใจมากิวเราไหมเงี้ยชาวต่างชาติอะไรเงี้ยมาหลายชาติเลยแบบ มวยหมดอะแบบ อะไรวะเนี่ย <laughs> นี่เดี๋ยวความรู้สึกที่ขึ้น top ห้าสิบแบบแบบโหดๆได้แบบมามาอยู่หน้าแรกของตารางเลยนะแบบอยู่อันดับสิบบ้างอยู่อันดับห้าบ้างอยู่อันดับสามบ้างเนี่ยแบบไปแบบขนาดนั้นเลยแล้วก็
อ่า
จริงๆอ่ะผมไม่ได้อะไรมากเหตุผลที่ขึ้นผมขึ้นไปเพราะว่าผมจะเอา quest เฉย
นั่นแหละ และไปคือคุณได้ข่าวว่าเจอ top ห้าสิบด้วยด้วยนี่เอ้ยดิเจอ top หนึ่งไงเนี่ย
ใช่ใช่ quest มันบอกว่าให้เอาชนะอันดับหนึ่งของ arena ให้ได้ประมาณสิบหรือยี่สิบครั้งนี่แหละ
อืม
ผมก็ทำผ่านนะ แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะเออ
อ่า
season นั้นอ่ะอ่าใน arena ก่อนที่จะรีอ่ะอย่างน้อยผมก็แบบเอยอยากอยู่หน้าตารางสักสัก
ใช่
season นึงดูอะเออก็เลยรีแข่งอยู่งั้นอ่ะคือไม่ไม่ฟงไม่ฟาวแล้วรีอยู่งั้นทั้งวันอ่ะ
อืม
แต้มแบบไหลไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
อ่า ruby มันถูกไง ruby มันถูกหนึ่ง ruby เองปะอ่าหนึ่ง
ๆเออ
ruby เองนั้น ถูกอันนี้นะ
เออมีเป็นแสน ruby อ่ะ มีเป็นแสน
ใช่
ruby เอาไงอะ
รีแข่งกันนะมาดิรีแข่งกันแบบไปเลยวัดไปเลยเออ
แล้วที่น่าตลกก็คือ ทีมทีมอื่นอ่ะมันมันเป็นสัตว์เลี้ยงระดับปลุกพลังกันหมดเลยใช่ไหมแต่ผมอ่ะมาแปะไว้สัตว์เลี้ยงคลีเงี้ยแบบ ธรรมดาเลยดาวเหลืองโง่ๆ <laughs> เขาดาวม่วงกันหมดเลยสัตว์เลี้ยง
นั่นแหละครับ
อ๋อก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวที่มันมีบวกสถานะเอาไงอะ
ใช่คีย์มันไม่บวกหาเอ้ยไม่ดิตัวอื่นไม่ไม่บวกสถานะอะไรเลยไง นั่นแหละ
แล้วแล้วผมก็เจอลูกไฟเตาแก๊สเงี้ยแบบลูกไฟสีฟ้าเงี้ยแบบสีม่วงเงี้ยเออผมก็
เออ ใช่
เป็นลูกไฟก็คือลูกไฟเออก็ก็
อ่ะ
มันก็ไม่เกี่ยวกับสถานะกูกูก็ยัดเดทเข้าอยู่ดี
เพื่อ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 นเห็นภาพใช่ไหมมันจะมีลูกลูกไฟนะเออ ลูกไฟโซฮอลกับ ลูกไฟอะไรวะเนี่ยของผมคือผมต่ำกว่าคุณกรณ์หนึ่งขั้นน่ะคุณกรณ์มากกว่าผมหนึ่งขั้นและคุณกรณ์อีกขั้นหนึ่งอ่ะมันคือขั้นสุดท้ายไงของลูก ลูกไฟทั้งหมดเลยอ่ะมันให้เยอะมาก
เออมันไอ้ลูกไฟเนี่ยเป็นเป็นระบบที่เล่นยากมากคือต้องเล่นมา
ใช่
แบบประมาณปีสองปีอ่ะกว่าจะขึ้นสีแดงได้เงี้ยแล้วก็อีกปีนึงมั้งน่าจะอีกปีก็กว่า
ครับ อืม
ถึงจะขึ้นลูกไฟเตาแก๊สแบบสีฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ยแบบมันมันนานมากนะกว่าจะทำลูกไฟตัน
อืม
เออ
นั่นนั่นแหละครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ผมกับคุณกรณ์นะผมไม่รู้ว่าคุณเพื่อนๆมีหรือเปล่าที่แบบขึ้นไป top สูงสุดได้อะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดคนที่แบบขึ้นไป top หนึ่งได้มาคอมเมนต์หน่อยนะผมอยากรู้หรือไม่ก็ไปหาตัวมาให้ได้มาคอมเมนต์ช่องผมหน่อยผมอยากรู้ว่าเขาเคยขึ้นไปได้ไหมอะไรแบบเนี้ยสักคนหนึ่งก็ได้
หลังจากนั้นหลังจากนั้นผมก็ลงยาวๆแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยครับ
ไม่แข่ง เหนื่อย
<laughs> มันมันรีทั้งวันอะไปไปรีฟาร์มดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวตัวใหม่มาไม่มีเพชรเปิดเงี้ยเออ
อืมไม่ไหวแล้วก็เลยพอกันนะครับ
เราเรามันเป็นสายฟรีด้วยไงเราไม่ใช่แบบอะไรขนาดนั้นอะเออเสน่ห์ของภาคที่ภาคแรกทำได้ก็คือเราสามารถฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยแบบแล้วเราก็
อ่า ใช่
เอาไปใช้เล่นได้เลยแล้วแบบเปิดกาชาหรือรีอารีนาเงี้ยมันมันใช้ได้เยอะนะ หรือไม่ก็เปิดหาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆเงี้ยมันมันทำได้แต่ว่าพอมาภาคสองมันโดนจำกัดไง
ทำ ทำ ใช่ฮะอะไรนะ
มันผมก็เลย
Rebirth ดิ
ไม่ไม่ใช่ภาคสองเออภาค Rebirth Rebirth เออ Rebirth มันโดนจำกัดการฟาร์มต่อวันก็นั่นแหละ
ใช่ก็เข้าใจได้เพราะว่าภาคแรกเราก็เอาสุดนะ
สภาพก็
เอาสุดเลย แม่งเอ้ย
แล้วก็ภาค Rebirth อ่ะ อ่ามันข้อเสียอย่างเดียวคือระบบมันค่อนข้างเก่ามันเอามาจากภาคเก่าเลยระระบบการต่อสู้อะไรเงี้ยแบบ มันดูเก่า มันไม่สามารถเลือกตีได้เหมือน turn-based สมัยปัจจุบันผมเล่นแล้วรู้สึกอึดอัดเนี่ยก็เลย
อ่า
อ่าขอบายดีกว่า
ใช่เพราะว่าเราเล่นมาที่จริงถ้าคุณก่อนไม่เล่นภาค เค อาร์ มาก่อนอ่ะจะเล่น Global จะสนุกกว่านี้ไงแต่พอเล่นมาแล้วแบบเหมือนความสุขของมันแบบมันลดลงอ่ะประมาณนั้น อ่าน่าจะประมาณนั้น
ถ้ามันสามถ้ามันถ้ามันสามารถเลือกโจมตีได้หรือว่าเลือก buff ได้แบบเอ้ยตัวละคร support ที่ buff เดี่ยวๆเลยอะ buff ตัวเดียวอะแรงน้อยอะไรเงี้ยแต่ buff หมู่มันจะเบาอะไรเงี้ยเออมันมันมันสามารถกระ ทำ meta ได้หลากหลายไงแต่ว่าแบบพอมันทำแบบเก่าๆมาเงี้ย เออมันต้องแบบ damage หมู่ buff หมู่
อ่า
เท่านั้นถึงจะเล่นแบบแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบ smooth อะไรเงี้ยแบบแล้วอนาคตอะมันก็คงจะเป็นแบบเนี้ยอีกเยอะในในหลายตัวที่เป็นตัวใหม่เออ
อืม
ตัวเป้าเดี่ยวตัวหลายๆ เอ่อตัวเป้าเดี่ยวหรือเป้าน้อยๆเงี้ย
ครับ
มองไม่เห็นภาพเลยที่จะเข้า meta ได้ยกเว้นแต่ว่าจะไปตีพวกบอสอะไรเงี้ยนะ
เออแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์เดี๋ยวไปแย่นะผมไม่ต้องการแล้วนะครับผมเพราะว่าผมตัดสินใจแล้วว่าเออ ผมจะปิดกั้นตัวเองอย่างหนึ่งแล้วผมก็คือใครที่มาดีผมก็ยินดีตอบดีนะครับคนที่มาไม่ดีก็ เบาๆนิดนึง เบานิดนึงนะครับไม่ต้องมาอะไรเยอะ
บาง บางคนมาเพื่อด่าแหละเห็นเห็นแบบชัดเจนเลยเจตนาชัดเจนเลยแบบมาเอามันเนี่ยด่ามันเอามัน
อ่ะ อืม
ไอเห็นนะคอมเมนต์นึงอ่ะที่แบบ อยู่ดีมามาคอมเมนต์ว่า ปิงปิงกอไก่หายไปไหน ปิงที่ชื่อกอไก่หายไปไหนเอ้า
อ่า ใช่อันนั้นจะอันนั้นเจตนามาก
อันนี้มัน นี่มันพาดพิงถึงกูนี่หว่าอะไรเงี้ยแบบหาเรื่อง
ใช่คุณกรณ์ไม่เกี่ยวนะคุณกรณ์ไม่เกี่ยวนะบอกไว้ก่อน
เหรอหรือว่าไง
ไม่เกี่ยวเรื่องนี้
ต้องบอกก่อนเลยว่าผมผมมา เอ่อมาเป็นแขกรับเชิญห้องของช่องเนี้ย ผมไม่ได้เอาตังค์เลยนะเว้ย เพราะว่า ผมไม่ใช่เป็นคนที่มีฐานะอะไรในสังคมแล้วก็ อีกอย่างผม เสียตังค์กับช่องนี้ไปบ้างเออ
ใช่ นั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าได้ตังค์นะเออเสียตังค์นะ <laughs> เป็นคนที่
อย่า
donate บ้างอ่าเป็นคนที่สมัคร member บ้างนะมันแบบ ในช่วงจังหวะที่มีตังค์นะ
ใช่
แต่ผมไม่ได้ตังค์จากช่องนี้เลยนะ
อย่านะ อะไรอย่านะกูบอกไว้ก่อนคือเอางี้
จะบอกจะบอกว่าผมเป็นปิงเนี่ยมันมันมันเป็นการกล่าวหานะ
นั่นแหละ งั้นถ้าบอก
ถ้าถ้าไม่รู้อะไรอ่ะถ้าไม่รู้อะไรอย่าพูดเลยดีกว่านะ
ใช่ถ้าบอกเขาเป็นปิงอ่ะ
มันมันอายชาวบ้านเขา
ถ้าคุณบอกเขาเป็นปิงอ่ะแล้วคุณเป็นอะไรเป็นแมงแมงดาเหรอแค่นั้นแหละอ่ะผมด่าด่ากลับคุณโอเคไหมเขาว่าแมงดาแม่งแรงกว่าปิงก็บอกไว้ก่อน ไอ้เขาว่าแมงดาเนี่ยแม่งแรงกว่าปิงด้วยซ้ำผมกล้าพูดเลยปิงมันแค่เกาะไงแต่แมงดานี่คือมันแม่งเกาะแดกเอาเงี้ยเกาะตัวเมียแดกอ่ะใช้คำนี้ได้ ไม่ <laughs> อยากพูดแล้วผมก็เข้าใจนะผมไม่อยากจะด่าใครคุณมาดีผมก็คุยคุยดีได้ตอบดีๆได้แต่ถ้ามาแบบไม่แบบ ไม่เกรงใจ ก็ซัดเลยแค่นั้น แค่นั้น
ไม่รู้อะไรก็ถาม
อ่า
ประมาณว่าไม่รู้อะไรก็ถามหรือว่ามีข้อมูลอะไรแบบเอ้ยพี่ข้อมูลตรงนี้ผิดนะอ่ามันต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น ก็บอกได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ไลอันไม่ไม่ได้กัดอ่าฉีดยาแล้ว
เออ เออฮะอะไรนะฮะอะไรนะได้ยินอะไรแปลกๆอะไรนะฉีดฉีดยาอะไรนะ
เอ้ย ป่าป่าไม่มีอะไร
โอเคประมาณนี้แล้วกันคือผมคุณกรณ์ให้โอกาสคนแต่ถ้าคุณไปช่องอื่นน่ะผมขออนุญาตนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะถ้าคุณไปช่องอื่นช่องที่แบบเขาจริงจังเรื่องซีเรียสแบบเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้แค่โดนตักเตือนนะคุณอาจจะโดนเลยแบบเนี้ย อย่านะผมเตือนไว้ว่าคุณอย่าเสียประวัติดีกว่าถ้าคุณเสียประวัติเนี่ยเป็นเรื่อง <laughs> อย่านะเตือนไว้ทางให้ดีผมให้โอกาสคนนะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่แน่ คนอื่นเนี่ยอาจจะซัดเลยถ้าเป็นผมแต่ก่อนเนี่ยอาจจะแบบยิงแม่งเลยหรือไม่ก็แบบฟ้องศาลเลยแต่นี่คือผมผมไม่แล้วครับผมได้เงินมาเยอะแล้วไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจบนี้แล้วกันคุณกรณ์ผมไม่อยากจะเถียงแล้ว
อืม มันมันมีบางช่องเว้ยที่แบบทำดราม่าอะไรแบบคล้ายๆและอันเนี่ยแหละ
จะหนักกว่านะ
แล้วแบบยั่วยุให้ให้คนมามาแบบมาเม้นด่าเนี่ยแล้วก็ช่องทางหลักของการหารายได้ของช่องนั้นเลยก็คือการฟ้องฟ้อง
อืม ใช่
คนคนที่เขามาคอมเมนต์แล้วไม่งได้ตังค์หลักๆมาจากเนี้ย
เออแต่ไม่บอกใครนะ
เออมันมีด้วย
ไม่ได้เอ่ยนะไม่ได้เอ่ยนะคุณกรณ์ไม่ได้เอ่ยนะไม่ได้เอ่ยนะโอเคนะ โอเค ไม่ได้เอ่ยนะโอเคนะผม
เดี๋ยวอย่าอย่าหลงกลเข้าไปแบบ มัวซัวนะมึง
ใช่ คือคลิปนะผมก็ได้เงินนะแต่มันไม่เยอะอย่างที่บอกคือผมไม่ได้เงินเยอะอะไรแต่ผมก็ได้ตังค์โอเค ผมแค่ลองเทสระบบดูไงระบบเล่นกลับเลยกู ระบบเล่นกลับรู้เรื่องเลยแต่คือพูดตรงนะผมไม่ได้กลัวนะไม่ว่าใครใหญ่โตจากไหน แต่ผมใหญ่กว่าแน่นอนอ่าประมาณนี้แล้วกันก็ขอบคุณกวางมากนะครับที่มาแสดงความคิดเห็นนะก็ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะเพื่อนๆ แลกเปลี่ยนความคิดได้ ตามนี้เลยนะก็พวกคุณกวางก็น่าจะขอปิดคลิปแล้วก็ใครชอบกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับโอเคสำหรับวันนี้ปิดคลิปแล้วบ๊ายบายเจอบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไว้มาเป็นวีรชนด้วยกันเถอะ
คอมเมนต์ดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะส่งคุณกรณ์ไปจัดการคุณ